ก็
周囲の方々 へのご挨 拶は徹底。
welcome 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 to NoobbuLive ครับ อุมะมุสเมะพิตตี้ดาบี้ แชมเปี้ยนมิทติ้ง แคปปิคอนครับ เพราะฉะนั้นเรามาประเดิมแมตช์แรกด้วยการ เปิด Gavial มันไม่มันถ้ามันไม่เปิดมันอยู่ไม่สุข ไม่มี skin ด้วยนะ
Yeah, I get it. You deserve a nice rest in your off time.
Gavial
You gotta get your treatment right now.
ถ้าเธอไม่ออกนะ ตูจะไม่ใช้เองนะ ตูจะไม่ใช้เองต่อไปนะเว้ย ทั้งร่างนี้และร่างหนู ถ้าเองไม่ออก เพราะตูทิ้ง โดโรธีมาแล้ว เพราะฉะนั้นเองต้องออก มา อีกสี่ประมาณ40 ประมาณ40โล ก็4ครั้ง ไม่มีเสียง ใครเอ่ย ให้เพลงเงียบเพลงเงียบ เอ้ย มันต้องอย่างนี้ กลัวโหชิไอ้เหี้ย มา จะได้เปล่า หน้าตู้เปล่า โอ้โห ตัวที่เท่าไหร่วะ
はじめまして。私は My code name is
มีตัวที่เท่าไหร่วันนี้ อ่านชื่อไม่ออก
So you're the doctor from Rhodes Island.
แล้วก็กู น่าจะปลดแล้วแหละ รอบนี้ มา
Hmm.
แต่ตัวนี้ดีอยู่
Thank you for what you did.
เดี๋ยวค่อยมาตอนไลน์ Arknights ทีเดียว เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดต่างๆนานา ขอไปหาของอัพก่อน
こんにちは。僕はグレイと言います。
มาตัวที่ 6หรือเปล่า
電気科。
I believe you're the doctor? It's nice to meet you.
<coughs> พอสงเก้าอ่ะ โอ้
Please accept my gratitude. Thank you for allowing me to lodge here.
เศร้าเลย จบละ พอสงเก้าอ่ะ Gavial ไม่ออกอ้าวไม่พออีก พอสงก้าเก่งไหมเก่งแต่ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นไง มา10โลสุดท้าย ถ้าเธอไม่ออก <laughs> ตูจะไม่ใช้เองอีกต่อไปจำไว้ ไม่ออกจริงด้วย นั่นไง ลาก่อน และหลังจากจบไลฟ์ คือกลัวตกงานแหละ